พระอิทธิบาทสี่คือเป็นบาทฐานของความสำเร็จ ในการทำการงานทุกชนิดทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะฉะนั้นถ้าเราทุ่มเทการปฏิบัติสมาธิภาวนาด้วยอิทธิบาทสี่เริ่มต้นด้วยความรักเพราะมองเห็นคุณค่าของมันแล้วมันมีประโยชน์อย่างยิ่ง แล้วก็เริ่มต้นโดยต่อไปด้วยวิริยะภาคเพียรเอาให้เต็มที่จิตตะจดจ่อไม่ถดถอยไปจากเรื่องของสมาธิภาวนา วิมังสาหาทางแก้ไขปรับปรุงให้การปฏิบัตินั้นเจริญงอกงามยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ถ้าอิทธิบาทสี่นี้มั่นคงแล้วก็ยิ่งก้าวหน้าไปเรื่อยๆ ก็แน่นอนที่สุด ผลที่สุดก็จะนิวรณ์ทั้งหลายเข้ามารบกวนไม่ได้ เพราะว่าจิตใจมันมองเห็นชัดซะแล้วว่าไม่เห็นมีอะไรให้ยึดมั่นสักอย่างไอ้นิวรณ์ที่มันเข้ามาได้ หรือตัวกิเลสที่มันเข้ามาได้ ก็เพราะว่ามันคิดว่าจริง นี่พอเรามีปัญญาชัดเจนแจ่มแจ้งคมตัดได้ นิวรณ์อะไรมันก็เกลี้ยง จิตมันก็สะอาด